สบายดีท่านผู้ทมทุกท่านข้าพเจ้าดาก้อนวาลดีสีผมมีบ้านอยูหลวงพสีเมืองหาดทายฟองนครหลวงเวียงจันท์อยู่ที่ประเทศลาวเมื่อนี้มีโอกาสได้มาเซไประสบการณ์ทางด้านสุขภาพเมื่อก่อนวารดีเป็นคนหนึ่งที่มักเจ็บหัว เจ็บหัวคือหัวชีแตกเนาะมันถ่ายเป็นคือบาลดีเนาะเจ็บหัวคือหัวชีแตกแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่นอนบลับกลางคืนก็นอนบลับกลางเว้นก็นอนบวับแล้วก็พ่ฮู้ว่าแล้วก็พ่อย่างนอนข็พ่เข้าใจกันเนาะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มักเจ็บเส้นเจ็บเส้นจุดนี้เป็นเทียบแบบนี้คนเนาะและ้วก็อ่เมื่อยง่ายเนาะเมื่อยง่าย เมื่อยง่ายเวลาเขานั่งแล้วลุกขึ้นมาคือเ,เปียกเป็นปิ่นเป็นเบีเ่ยน,น,น,นประมาณนี้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นมีมื้อหนึ่งเนาะน้องสาวคําเพชรได้มาแนะนําโคโเพียวให้กินได้กิน่นไดใส่เนาะได้กินแล้วอาการที่ว่าวาลดีเป็นฮันเนาะกินเวิร์สามกองอาการดีขึ้นเนาะกินไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวนี้สุขภาพดีเนาะจากโคโเพียวเนาะต้องขอบใจเนาะขอบใจอัปลายคับเพชรที่ได้แนะนํา ผลิตภัณฑ์โคลีเพียวให้ได้กลิ่นเนาะให้ได้สุขภาพดีล้วก็มีรายได้เข้ามาครอบใจประทานวินเนาะประทา,านบริษัทเดอ์สตาร์เนาะประทานวินที่ได้นำสินค้าดีๆเข้ามาดดได้กลิ่นได้ไส้เนาะให้คนลาวเขาได้กินได้ไส้แล้วก็ขยายไปทั่วโลกสุขภาพดีไปทั่วโลกโคอบใจหลายๆเนาะขคบใจ